หมายเลขสิบห้าน้องมาตาครับ
ตอนนี้เก้าแล้วนะคะ
นะครับผม
มาถึงคนสุดท้ายค่ะที่จะผ่านเข้ารอบสิบคนไปในรอบที่สองนะคะ ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรดีครับคนสุดท้ายแล้วหมายเลข
คนสุดท้ายหมายเลขอะไรดี
หมายเลข หมายเลข สิบเก้าครับ
สิบ สิบเก้าน้องกิกกี้ค่ะ มาเลยและนี่คือ
สิบคนสุดท้ายนะครับกับหนูน้อยนพมาศในปีนี้นะครับน่ารักมากๆ
เดี๋ยว เอาล่ะนี่คือสิบคนสุดท้ายของเรามีช่างภาพถ่ายภาพไหมคะถ่ายได้เลยค่ะ
สิบคนก่อนนะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะให้ทั้งสิบคนของเราไปพักด้านล่างก่อน
ไปเตรียมตัวนะครับเพื่อจะแสดงความสามารถพิเศษเดี๋ยวน้องๆที่เหลือบนเวทีที่ไม่ได้ว่ารอตรงนี้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะลูกนะรอก่อนนะ โอเค
โอเคเดี๋ยวให้ถ่ายภาพหนึ่งกลุ่มก่อนนะครับโอเคเพราะฉะนั้นแล้วไม่อยากให้เสียเวลาให้น้องเตรียมตัวด้านล่างกันเลยนะครับปรบมือกับสิบคนสุดท้ายของเราครับ เชิญมาด้านขวาเลยลูกมาตรงนี้เลยนะเดี๋ยวลงมาด้านล่างก่อนนะครับด้านนี้เลยครับ และอีก สิบสามหมายเลขของเรานะครับที่เหลือ
เดี๋ยวเราจะให้ขยับขึ้นมาลูกขยับมาแถวเดียวกันเลยค่ะโอเคขยับขึ้นมาด้านหน้าเลยลูก
ขยับมาเลยลูกเป็นแถวเดียวกันเลยนะ นะครับ
สำหรับนะคะอีกทั้งยี่สิบสามคนไม่ต้องเสียใจ
ใช่แล้ว
น้องๆนะคะก็จะได้รับนะคะ
เป็นของที่ระลึกด้วยนะครับในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญพี่อุ๊บครับพี่อุ๊บขึ้นมาเวทีเพื่อให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับ
ให้ รวมไปถึงมอบนะคะของที่ระลึกให้กับน้องๆนะคะทั้งสิบสามคนด้วยค่ะ
ปรบมือต้อนรับพี่อุ๊บครับ พี่วันนี้สวยมาก
สวยมากตรงถูก
วันนี้ส่งดังมาเลยนะครับ
ส่งส่งมาเลย ส่งลอยมาเลยค่ะ
พี่อุ๊บครับ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ตอนนี้เรามีบางส่วนที่เข้ารอบไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ
มีแต่น้องๆที่ร่วมประกวด
ไม่ต้องไม่ต้องตกใจกันนะครับ เพราะว่าคะแนนมันแบบโอ้โหสูสีกันมากที่น้องพลาดไปเพราะว่าชุดสวยหน้าตาสวยแต่เป็นที่พลาดพลาด นะครับ อันนี้พูดตรงว่าถ้า